สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าของคนพิเศษออทิสติกค่ะ วันนี้เป็น EP 6 ค่ะ เป็นเรื่องราวของคุณแม่กับคุณลูกคู่หนึ่งน่ารักเชียวค่ะ คุณแม่ยินดีค่ะ ยินดีที่ส่งคลิปของลูกชายมาแบ่งปันนะคะ น้องไม่นิ่งค่ะ เดินทั้งวันวิ่งทั้งวันไม่ยอมหลับยอมนอนค่ะ คุณแม่ค่ะ ก็เลยพาน้องนะคะไปพบคุณหมอแล้วก็มีการฝึกในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการต่างๆนานา และค่ะ คุณแม่ก็ได้นำเทคนิคตรงนั้น มาฝึกกับลูกที่บ้านค่ะ แต่ปัญหาเกิดค่ะ ลูกไม่ยอมทำตามค่ะ จนคุณแม่นะคะ จะต้องไปสั่งทำโต๊ะแบบพิเศษเลยค่ะ รอบตัวลูกเลยค่ะ ล็อกเอาไว้ค่ะ แล้วสอนลูกค่ะแต่สอนในแบบฉบับเดียวกันกับที่ลูกมีการฝึกมาจากโรงพยาบาล ทีนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยส่งคลิปน้องมาให้แม่โก้และปรึกษาค่ะ ทำยังไงดีล่ะคะ คุณแม่โก้ ตอนนี้นะคะ ขนาดมีโต๊ะก็แล้ว มี สื่อสีสันสวยงามก็แล้ว ลูกก็ยังไม่ยอมฝึกค่ะ ไม่ยอมให้ความร่วมมือค่ะไม่เหมือนกับที่เรียนค่ะ แม่เห็นว่าตอนลูกเรียนแล้วก็ฝึกจากที่โรงพยาบาลแล้วลูกทำได้ค่ะ แล้วลูกก็ค่อนข้างนิ่งค่ะ ก็เลยเอาเทคนิคนี้มาใช้ลูกกับลูกดู แต่เพิ่มตรงโต๊ะนี่แหละค่ะ ไม่ให้ลูกวิ่งหนีไปไหน พอแม่โก้เห็นคลิปปุ๊บ แม่โก้ก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นเรา ถูกจับไว้ในคอกแล้วตีกรอบ เราจะอยากทำไหมคะเหมือนประมาณว่าเราถูกบังคับอะค่ะ เราไม่อิสระอะค่ะ ทำอะไรมันก็รู้สึกอึดอัดไปหมดค่ะ ลูกกับคนเหมือนกันค่ะ ลูกก็รู้สึกเช่นเดียวกับเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ทำแบบนี้ ก็ไม่ได้ว่าแม่ทำไม่ถูกนะคะ แต่ด้วยความที่มันคิดไม่ออกตอนนั้นนะเนาะ ก็หาอะไรก็ได้ ตีกรอบให้ลูกไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเรื่องของการฝึกลูกก็ให้อิสระเสรีกับลูกนิดนึงนะคะ ให้ขยับตัวได้บ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ ในเรื่องของสื่อที่จะเอามาสอนลูก แน่นอน สื่อเวลาอยู่กับครู ลูกอยู่กับคนที่ดื้อไม่ได้อะว่างั้นเถอะอะไรก็ต้องเชื่อ อะไรก็ต้องฟัง อะไรก็ต้องทำ แต่ด้วยความที่เราเป็นแม่ เราเห็นว่าลูกทำสิ่งไหนดี สิ่งนั้นดี ก็เอามาทำบ้างใช่ไหมคะ แต่ค่ะ มันไม่เหมือนกันค่ะ มันคนละบทบาทค่ะ ครูก็คือครู เราไม่ใช่ครู เราเป็นแม่ น้อยค่ะ น้อยครั้งที่ลูกจะทำตามนะคะ แต่ในเมื่อเราได้ไปเรียนรู้มาแล้ว เราได้เสียเงินบางส่วนของเราไปแล้ว เราก็ต้องเอาเทคนิคนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยไม่ต้องก๊อปปี้แบบเป๊ะๆค่ะ เอามาเรียนแบบเป็นแนวทางค่ะ เช่น คุณครูให้หยอดเม็ดกระดุมหรือว่าให้ใส่สีอะไรก็ได้เป็นแยกสีเป็นกระดุมเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเป็นภาพสามเหลี่ยมวงกลมอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ต้องเอามาเหมือนเป๊ะเลยค่ะ เราอาจจะประยุกต์ใช้ค่ะเรารู้นี่ว่าลูกเราชอบอะไรใช่ไหมคะชอบขนมใช่ไหมคะ อย่างสมมติชอบลูกอมM&M ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะก็ให้หยอดไปนะคะ หยอดแยกสีอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือเป็นช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตเหรียญกลมๆที่มันหยอดได้เหมือนเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะคะแล้วเปลือกก็มีหลายสีด้วยค่ะก็เอามาเล่นได้นะคะถ้าเราอยากจะให้ลูกฝึกในเรื่องของการแยกแยะหมวดหมู่ค่ะ หรือค่ะของเล่นค่ะของเล่นอีที่กองอยู่เนี่ยนะคะเป็นทับถมมาเลยค่ะ ก็สามารถแยกประเภทได้นะคะแยกรถแยกเรือแยกสีแยกอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะของในบ้านลองมองให้ดีๆที่อะไรจะสามารถให้ลูกมีสมาธิแล้วก็ฝึกแยกได้ของน้องมิกกี้ก็จะเป็นเม็ดถั่วดำค่ะเม็ดถั่วเขียวค่ะโอ้ยไม่เคยเห็นค่ะสนุกสนานค่ะเกลี่ยให้เต็มที่เลยค่ะคละเคล้าว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราได้มาจากคุณครูลองพัฒนาต่อยอดที่บ้าน แรกๆเราอาจจะคิดไม่ถึงเราอาจจะไม่คล่องในเรื่องต่อยอดในการพัฒนาการลูกแต่ถ้าเราทำไปทุกวันทำไปบ่อยๆทำไปซ้ำๆในทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวสักวันนึงเถอะค่ะคุณแม่เองเนี่ยแหละค่ะจะเป็นครูที่เก่งที่สุดเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแม่โก้ขอ confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องการพัฒนาลูก แม่เลยค่ะดีที่สุดค่ะคนที่ลูกรักนี่แหละค่ะจะช่วยลูกได้มากที่สุดค่ะเพียงแต่เอาเทคนิคของคุณครูนะคะมาต่อยอดในการพัฒนาลูกแค่นั้นเองค่ะ จริงๆค่ะ แม่โก้เป็นกำลังใจให้นะคะคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายทุกๆท่านเลยนะคะที่กำลังประสบปัญหากับเด็กพิเศษเด็กที่เลี้ยงดูยากเด็กที่ดื้ออยู่ตอนนี้นะคะ ค่อยๆค่ะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ
เก็บเลยค่ะ ทีละอันค่ะกอกีด เก่งค่ะ เอ๊ะสีส้มยังไม่หมดนะคะ